ตอนนี้นะนี่มาทำไข่ดาวกัน
นี้เราจะ นำมาไข่ดาว นี่
ดู
ไหนค
ไข่
อุปกรณ์อุ้ย
ะ ขอดูขอไปซื้ออะไรมาขอดูซองหน่อย
ได้เลย นี่ซอง
ไปซื้อจากตลาด
จากตลาดนะคะไหนขอดูใกล้ๆหน่อยสิขอดูใกล้ๆหน่อยซองอะค่ะตัวซองหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะราคาเท่าไหร่คะอันนี้ซื้อมาราคาเท่าไหร่คะ
นี่ จะไม่ได้
สิบบาท
สิบห้าบา
สิบบา
ทสิบห้า
ท
สิบห้า
บาทค่ะ
บาท ตอนนี้แหละเราจะมาเริ่ม
มีอะไรบ้างเปิดซองมาแล้วมีอะไรบ้างดูก่อน
เดี๋ยว เดี๋ยว เปิดเปิดซอง
เปิดซองมาแล้วมีอะไรบ้างคะนี่
เปิดซองมาก็จะมีตัวกระทะ
กระทะแล้วก็
แล้วก็ไข่
อ่า
ไข่ไข่ดาว
เหมือนเลยเนาะ รูปร่างเหมือนไข่ดาวเลยแล้วก็อะไรคะ
ผง
แล้วก็ที่ตักไข่ดาว
ผง ผงมันคืออะไรอะคะ
ผงมันจะเป็นผงเม็ดโป๊ะแปะ
อ๋อแล้วเขาให้ทำยังไงดูมาแล้วใช่ไหมคะเขาให้ทำยังไง
ใช่
ใช่ครับ
อ่าไหนลอง
ตอนนี้เราจะแกะไข่ดาวเริ่มแกะไข่ดาวแล้ว
ไม่ใช่ เราจะเอาผงเทลงไปก่อน
เราจะเห็น ในนี้ แล้วเราก็จะ
แล้วเราจะเทกันได้ไหมเนี่ย
เราว่าเราต้องใช้กระ
เราต้องใช้กรรไกร
อืมเขาให้ให้เทผงลงไปในในกระทะเหรอคะ
ใช่ครับ
ใช่ ที่ผ่านไปนะเมื่อกี้
โอเค
เราจะมาฉีกซองปอแป๊ะกัน
พอดีสัญญาไม่ดีที่นี่
ลายเป็นสัญญาณไม่ดี
ค่ะ
ต่อไปเราก็จะเทผงลงไป
วิผงสวยนะเนี่ยผงสวยมากเลย นี่เราจะมาแกะไข่กันนะคะ
เอาหันหันไข่ให้ให้เพื่อนๆดูหน่อยสิ
โอเคเดี๋ยวแกะไข่กัน
หันไม่ใช่หันหันหันให้ดูก่อนสิคะว่ามันเหมือนค่ะเหมือนไข่ดาวไหมอุ้ยน่ารัก
เดี๋ยวหั่นให้ดูขึ้น
เหมือนมาก
อ่ะเดี๋ยวเรามาแกะเราทำยังไงอ่ะแกะเราใส่ไปในนั้นเหรอ
ใช่
ใช่
ใช่ไหม
แล้ว
แล้วมันก็จะปอบแปะเหมือน
แต่มัน
บัดบัดกี่แกะได้ไหม
ก็ไม่น่าจะได้นะ
ได้ เดี๋ยวเราจะมาทำไข่ดาวกันค่ะ
เดี๋ยวเราจะมาคว่ำไข่ดาวกันนะคะ
ลงไปในกระทะ
โอ้
อู
มันคว่ำยากมากเลย
้ พอแกะแล้วมันมีน้ำน้ำออกมาด้วยอ่ะอ่ะลองคว่ำดูลองคว่ำดู
ใช่
มันไม่น่าจะคว่ำได้
อ่ะมือนึงจับกระทะไว้สิคะ
ดูจากลักษณะ อันนี้จับ
นานี้จับกระทะไว้ให้มันอยู่มั่นๆแล้วให้เฮียคว่ำลงไป
มันไม่ได้หรอกก็
ได้คว่ำจากฝั่งนี้อ่ะมามาช่วยอ่ะอ่ะออกเอามือออก
ได้อยู่
โอ้ยเสียงเหมือนทอดกระทะจริงๆเลยใช่ไหม
โอ้
โอ้ยเราทอดไข่ดาวแล้วโอ้
พ่อ
โห
เรามันหายก็
มันสุกยังคะ
น่าจะยังมันยังปอแปะอยู่เลย มันเต็มไปด้วยน้ำเลย นี่อย่าไปคนมันสิปล่อยมันปอแปะไปก่อน
สงสัยต้องไปซื้ออีกมั้งเนี่ยเอาไปเล่นกันเนาะ
แล้วก็กินได้ด้วย
อืม หอมไหม
ขอลองดู
มันคือเยลลี่ค่ะใช่ไหม
เดี๋ยวเราลองชิมไหมหน้านี้
ลองชิมตอนมันมันเสร็จก่อน
มา
ลองชิมตอนมันเสร็จก่อน
มันยังอ่ะชิมตอนที่มันมีป๊อปแป๊ะอยู่ก็ได้ค่ะมันจะได้รู้สึกไง
เออมันจะได้หวานหวานไง
ไม่เอา
เออ อ่ะอ่ะอ่ะ
อ่ะลองตัด อ้าว แล้ววันนี้เราจะได้กินูไปเนี่ย
ลองชิมด
ถ้าเกิด
เราจะได้เราจะได้รู้ว่ารสชาติเป็นยังไงตอนที่มันป๊อปแปะอยู่อะ
มา เดี๋ยวขอลองชิมก่อน
ขอลอง
อ่ะอ่ะให้น้องๆเป็นคน
เดี๋ยวเฮียตัดให้ไหม
เลือกซื้อมา
เฮียตัดให้ไหมมันลื่น มันตัดไม่ได้หรอกอันนี้
มันเหมือนไข่ดาวจริงๆเลยนะแต่เป็นไข่ดาวมินิ
เออเนี่ย เออเนี่ยมันอ่อนเหมือนไข่ดาวจริงๆเลยเนี่ยดูดิ
อืม
เฮ้ย จะตกไหมเนี่ยนะนี้ให้ทำเอง มาเดี๋ยวให้ตัดตัดให้เราให้
อ่ะอ่ะลองตัดลองชิมดูลองชิมดูว่ารสชาติเป็นยังไงเราบอกทุกคนสิคะว่ารสชาติเป็นไง
เดี๋ยวนานี้มานี่ก่อน เดี๋ยวให้ทำให้ก่อน
ตอนนี้เราจะกินตอนจะทะเลยนะ
ชิมกันดูนะคะว่า
ดูซิมันจะเป็นยังไงชิมคนละครึ่งนะ
รสชาติอ่ะอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
มันจะตัดได้ไหมเนี่ย มันเหมือนไข่ดาวจริงๆ
อ่ะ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 พยายามใช้นิ้วหน่อยก็ได้เราล้างมือเราไม่เป็นไรอ่ะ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 อืม
เออมันจะ
อร่อยไหม
เป็นไง
มันปีโป้
เหมือนปีโป้อะคะ
แต่ว่ามัน
ให้น้องหน่อย
มันตัดให้
เอาช้อนช่วยไหม
นี่รีบอ้ำเร็วเดี๋ยวหล่น
อ๋อก็ป้อนดีๆดิหั่นดีๆสิคะอย่างนั้นใครจะไปกินได้ล่ะคะ
เมื่อกี้
งำเหมือนปีโป้ไหม
ลูก อ๋อ เป็นไงคะรสชาติเหมือนไข่ดาวไหมอ้าวจบคลิปบ๊ายบายก่อน
นานี้ว่า
บ๊าย
ค่ะ
มาลองกิน
บาย
ไปกินกันก่อนนะคะนานี้บ๊ายบายก่อนค่ะ
ชิ้นเรียงเรียง
เดี๋ยวหนูต้องไปกินแฮมเบอร์เกอร์ที่วางไว้อยู่หลังกล้องด้วย
บ๊ายบายก่อนสวัสดีครับด้วย
บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะด้วยค่ะอันนี้
สวัสดีค่ะ